จัดพลิกนิดนึง จากนั้น นี่ นี่ ไม่หลุด ถ้าไม่มียางยืดหรือว่าสายรัดหนังยาง สายแคมปิ้ง ขี่มอไซค์แบบ JPC จะมัดเชือกอย่างไร ผมอยากจะแนะนำวิธีนี้นะฮะ มัดโคตรง่าย แกะง่าย ใครไม่รู้ดูให้จบนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ รัดสัมภาระของเรานะ ด้วยเชือกขนาดอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ รัดให้ตึง จากนั้นผูกเชือกแบบนี้ ดูฮะ ดูเงื่อนนะ ทบแบบนี้นะ แล้วก็สอดเงื่อนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงให้ตึง นี่มันจะมีบ่วง จากนั้นเอามาคล้อง นี่คล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาปลายเชือกเนี่ยสอดเข้าไปหนึ่งครั้ง ดึงให้ตึง จากนั้นเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เอาปลายเชือกมาใส่อีกหนึ่งครั้ง นี่เห็นไหม ใส่แบบนี้วนไปอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นจัดเชือก เห็นไหม ดูเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ วิธีการจัดเชือกตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหม จัดพลิกนิดนึง จากนั้นดูฮะ ดูนะ ดูนะ นี่ นี่ นี่ฮะ แข็งโป๊ก ไม่หลุด แล้วเราก็มัดปกติ เก็บปุ๊บ เก็บสาย เก็บอะไร สมมุติว่ามัดเรียบร้อย วิธีจะแกะนะครับ ดูนะ กระตุกขึ้น ทีเดียวจบไหม ออกไหม ง่ายๆ รู้ยังทำไมผมถึงออกมาแนะนำ กดติดตาม